อบอุ่นหัวใจ ภาพวันเกิดของคุณแม่คิมเบอร์ลี่ที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข หลายคนคงได้เห็นภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นในวันเกิดของคุณแม่ของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมาส ซึ่งงานนี้มีทั้งพี่ชายคนกลาง และสามีสุดที่รักอย่างหมากปริญมาร่วมฉลองด้วย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในงานนี้คืออะไร แน่นอนว่าต้องเป็นความสวยของคุณแม่ หลายคนต่างโฟกัสไปที่ความงามของคุณแม่ลินดาที่ดูอ่อนเยาว์และสดใสมากๆ จนต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียว คิมเบอร์ลี่และหมากปริญเป็นคู่รักที่หวานชื่น และโรแมนติกมากๆ ตั้งแต่ก่อนแต่งงาน จนถึงหลังแต่งงาน ก็ยังคงความหวาน ไม่เปลี่ยนแปลงแฟนคลับต่างสัมผัสได้ถึงความรักที่ทั้งคู่มีให้กันเสมอมาและสิ่งที่หลายคนรอคอยก็คือข่าวดีเรื่องทายาทตัวน้อย แต่เรื่องนี้ก็มีประเด็นให้ติดตามนะ เพราะทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วว่าเรื่องทายาทอยู่ในแผนการเรียบร้อยแล้วแฟนๆ ก็คงต้องลุ้นกันต่อไป ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้พูดถึงเรื่องหลานให้กับคุณยายในงานวันเกิดของคุณแม่ด้วยบรรยากาศอบอุ่น และน่ารักมากๆ คิมเบอร์ลี่และพี่ชายคนกลางฉลองกันอย่างเรียบง่าย ด้วยการรับประทานอาหารร่วมกันแต่เต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน และนี่คือสิ่งที่หลายคนพลาด คิมเบอร์ลี่ได้เขียนแคปชั่นน่ารักว่า Happy Mommy S Day 02 11.2025 Thank you เราเนกแต่ยังไม่มีหลานให้ยายสักทีค่ะ นอกจากหลายคนจะโฟกัสไปที่แคปชั่นน่ารักแล้ว ยังโฟกัสไปที่ความสวยของคุณแม่อีกด้วย ความสวยของคิมเบอร์ลี่มาจากใครกันนะคำตอบก็คือคุณแม่นั่นเอง เรียกได้ว่าได้ความสวยมาจากคุณแม่เต็มๆเลย คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าคิมเบอร์ลี่และหมากจะมีข่าวดีเรื่องทายาทเมื่อไหร่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย